สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Lorion นะ อ่าซึ่ง Lorion เนี่ยเป็น mage ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากตัวนึงเลยนะ mage ที่โอ้โห เก่งแบบสุดยอดนะครับผมตั้งแต่เข้ามานะต่อให้โดน nerf เท่าไหร่ก็ตัวมันก็ยังเก่งนะครับผม ในช่วงต้นเกมผมจะอัพสองมาก่อนนะหรือใครจะอัพหนึ่งมาก่อนก็ได้นะผมถ้าเกิดว่าอยากจะมาเคลียร์ creep แบบ safe กว่านะครับ แต่นี้ผมลองอัพสองมาดูไง เพราะว่ามันสามารถกดใช้ได้สองรอบนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปแต่มันต้องเอาตัวเข้าไปแนบ creep นิดนึงนะครับ โอเค ก็มันทำให้เคลียร์ creep ไวขึ้นด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ตอดอ่าตอดแท้งนิดเดียวพอนะครับผมเราไม่ต้องกระโดดนะ ก็พยายามใช้ skill สอง อ่าให้แบบมันมีวงรอบๆนะแล้วก็ใช้ skill หนึ่งเข้าไปตอดแบบนี้ครับผม อุ้ยโดนโดนไอ้นี่กระแทกมัน เจ็บเลยนะครับ โอเคก็พยายามใช้ skill แบบเมื่อกี้ดีกว่านะในการตอดนะครับ ซึ่งอ่า Lorion เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ เก่งตั้งแต่แบบเข้ามาแรกๆเลยนะถึงแม้จะโดน nerf มาเท่าไหร่ก็ตามนะตัวตัวมันก็ยังเก่งนะครับผม เออตัวมันเก่งนะแต่ตัวมันต้องแบบเล่นใช้จังหวะนิดนึงนะครับ โอเคจังหวะนี้เนี่ยเรา skill แช่อย่างนี้เลยก็ได้ไหม mage เขาเกือบตายเหมือนกันนะเมื่อกี้ แต่เสียดายไม่ตายนะครับโอเคก็ไม่เป็นไร โอ้เพื่อนขอโทษนะไม่เป็นไรเนาะ โอเคแล้วก็อ่าเดี๋ยวเรากลับเลนนะเพราะว่าตอนนี้อ่า ป่าเราเอาเลนไปละเดี๋ยวเรากลับเลนนิดนึงเดี๋ยวเราไม่สี่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่เอา wave เลยเนี่ยเดี๋ยวเราสี่ช้าเนี่ยเราจะไม่เก่งนะครับ Lorion เนี่ยเวลสี่เก่งมากเลยนะมีอ่าเป็น skill เอ โอ อี วงกว้างแล้วก็มี ซี ซี ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ควรจะเวลสี่ก่อนนะครับ ถึงจะเก่งนะ เดี๋ยวจังหวะนี้มาดูอ่าเดี๋ยวจังหวะนี้ผมเข้าไปต่อนะ ไม่ผมเห็นแล้วว่า mage เขาไว้นี่นะ flicker ไปแล้วผมก็เนี่ยเดินตามไปเลย แหมนี่โดนเหลี่ยมนิดนึงนะโดนจุกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรโอเคจังหวะนี้ เกือบตายนะ นี่ฮะเพื่อนเรามารับทันนะถือว่าเพื่อนเราทำดีนะครับผม โอเคแล้วเรากลับเลยครับผม ก็เมื่อกี้ก็คือเพื่อนเราอ่ามารับทันนะ ถือว่ายังเป็นงานอยู่นะครับถ้าเกิดเมื่อกี้มารับไม่ทันผมตายแน่นอนเพราะว่าเขามาสามเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ ปุ๊บเดี๋ยวเดินมาดูมังกรนิดนึง โอเคมังกรกำลังโดนตีนะ เราดูหน่อยแต่แหม น่าจะเอายากนิดหน่อยนะครับผม ก็โอเคไม่เป็นไร ปล่อยได้ก็ปล่อยครับผม พยายามมาถ้ามันอ่าเข้าไปเสี่ยงแล้วแย่งไม่ได้มันไม่คุ้มนะครับ นะครับเผื่อแบบเข้าไปตายอย่างเงี้ย ก็ยิ่งไม่คุ้มเลยนะครับผม โอเคก็เคคีไปนะโดนตอดเจ็บนิดนึงโอเคเดี๋ยวมาดักพวกแมวซ้ายนะ โอเควันนี้เขาเดินมาเราตีแล้วผม ก็ skill ไปปุ๊บ อ่าเมื่อกี้ ผมไม่ได้รีบอ่า skill สองเข้าไปนะผมไม่รู้ว่าแหมเสียดาย damage ไม่พอนะครับ ถ้าเมื่อกี้ damage พอน่าจะตายอยู่นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อ่าถ้าเกิดยกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรีบ skill สองกระโดดเข้าไปก็ได้นะ อืมก็แบบ รอให้เขาใกล้ลงมาก่อนก็ได้แล้วอันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับผม อ่าแล้วแต่ step เลยนะ เนี่ยพยายามใช้ skill สองใส่ creep แหละแล้วก็ตอดอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าจะเน้นตอดนะ อันนี้ผมคิดอะไรอยู่ไม่รู้ผม warp กลับบ้าน กลับบ้านเฉยเลยน่าจะขึ้นไปเติมบนนะเมื่อกี้แต่ก็ไม่เป็นไร จังหวะนี้เอาดีนเราตายนะไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราอ่าเนี่ยครับผม มาเคลียร์ creep แบบนี้นะ ก็ Lorion เนี่ยเป็นตัวที่เคลียร์ creep ไวมากเลยนะเนี่ยไวพอสมควรเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ โอเคเรามาช่วยเพื่อนนะ โอเคจังหวะนี้ผมไม่ขึ้นไปช่วยนะเนี่ยผมจะมารอดักเนี่ยครับผม อ่าป่าเขานะเนี่ยมาตอดป่าเขาดีกว่านะครับ ว่าข้างบนเนี่ยเหมือนเนี่ยแต่ละตัว damage ไม่ค่อยจัดนะครับ ก็มีแค่ mage อะที่ damage จัดนะถ้า skill โดนนะครับ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้เราจังหวะนะครับไม่ต้องรีบขึ้นนะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปละ โอเคเดี๋ยวเข้ามาช่วยเข้าไปหาปุ๊บแหมอันนี้โดนจุกนะครับผม เนี่ยแล้วเขาก็กลับไปนะครับแหมเสียดาย อ่าเพื่อนเราอยู่ไม่ครบนะ ก็เลยแบบรอดักไม่ได้นะครับ โอเคจังหวะนี้เคลียร์ creep นะครับ โอเคเนี่ยอันนี้เราไม่ต้องกระโดดเข้าไปก็ได้มันเสี่ยงกันไปหน่อยนะโอเคเดี๋ยวต้องขึ้นไปช่วยบนละ เราเคลียร์ creep ไปแล้วนะครับเหมือนข้างบนเขาจะเล่นนะ โอเคเราขึ้นไปเลย โอ้จังหวะนี้ดีนเปิดไว้ไปนิดนึง โอเคอ่าเรียบร้อยอันนี้เขาโผล่นะเนี่ยเรา skill สองใส่ creep เรา skill หนึ่งเนี่ย แล้วก็ skill ออกมาเห็นไหมครับ ก็ถ้าเกิดอ่าพยายามเล่นบ่อยๆนะครับอ่าเราจะได้รู้ว่า damage เราถึงประมาณไหนอะไรยังไงนะ โอเคนี้ป่าเราไปรับกลางแล้วเราเล่นบนต่อเรา ulti แล้วผมน่าจะโดนนะเรียบร้อยผม ก็ skill ไปปุ๊บตายเลยเห็นไหมครับ ก็ถ้าเกิดยกโดนเนี่ยแล้วยกโดนใส่ตัวบางๆเนี่ยยังไงก็ตายครับผม นะครับแล้วก็อาจอาจจะไม่ตายแหละก็ถ้ามี damage เพื่อนช่วยด้วยก็โอเคนะครับ อ่าโอเคเราได้อาโกนี่นะอาโกนี่นี่เป็น item key หลักของ Lorion เลยนะก็คือแบบต้องออกอะเล่น เล่นก็คือแบบต้องออกทุกเกมเลยนะต่อให้อีกทีมนึงอ่ามีมีแท้งไม่เยอะก็ต้องออกนะครับสำหรับอาโกนี่นะถือว่าเป็น item ที่ อ่าเกิดมาเพื่ออ่า Lorion เลยนะนะครับผม โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ผมกลับแล้วนะครับ กับ reset นะเพราะว่าขึ้นไปข้างบนก็คงไม่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ชิ้นต่อไปจะออกเป็นตัดเลือดนะ ก็เอามาตัดอ่าไอ้นี่ได้ครับผมตัดอ่ามันชื่ออะไรอาเลนได้อยู่นะครับ เพื่อแบบเขาเด้งเลือดอะไรแบบเนี้ย ให้เขาเคลียร์ไปก่อนนะครับ เขาเคลียร์ไวกว่าเราอยู่แล้วนะในระยะที่ปลอดภัยนะครับ เราก็เคลียร์ไวเหมือนกันแต่ระยะเราจะไม่ค่อยปลอดภัยกว่าเขานะ โอเคขึ้นไปช่วยบนนะอืมหลบนะครับ โอเคจังหวะนี้น่าจะได้อยู่นะ โอเคเราไป skill สองแนบตัว skill หนึ่งป๊บ skill หนึ่งทีแล้ว skill หนึ่งออกมาเห็นไหมครับ ก็พยายามเล่นบ่อยๆนะเดี๋ยวเราจะรู้ damage ของตัวไอ Lorion เองนะครับผม แต่ต้องเล่นบ่อยๆนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเคเคกลางต่อนะ โอ้จังหวะนี้ไอ้นี่ป่าเข้ามานะเนี่ยเราก็ตอดไปเห็นไหมเนี่ยตอดแค่นี้ก็ถือว่าได้ตอดเยอะนะครับผม ตัวมัน damage ค่อนข้างแรงนะสำหรับ Lorion นะครับ โอเคจังหวะนี้มาดักตรงนี้นะโอเคเขาไอ้นี่นะผมเรา skill หนึ่ง ปุ๊บปุ๊บยกนะแล้วก็โดดไปแหมเขากดแข็งทันพอดีเลยนะ โอ้เสียดายนะผมเสียดายเดี๋ยวเมื่อกี้เขาไม่มีแข็งยังไงก็ตายนะครับแต่แหมเขามีแข็งก็ไม่เป็นไร ถือว่าเขาเสียแข็งไปก็คุ้มแล้วนะครับผมเพราะว่า เราเสียแค่ skill นะแต่เขาเสียแข็ง เดี๋ยวเนี่ยเราก็ skill สองจากระยะปลอดภัยเห็นไหม ก็เคลียร์ creep จากระยะไกลก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคเราเก็บเลือดปุ๊บ โอเคเดี๋ยวอันนี้เดินอ้อมนิดนึงนะครับเสี่ยงกันไปนะถ้าเกิดเราเดินไอ้นี่นะครับผมเราทรงแล้วเออเดินไปเลยก็ได้นะเขาน่าจะลงไปปิดกันนะ อู้จังหวะนี้เขาลงไปปิดกันเยอะนะเดี๋ยวเรารอจังหวะนะไม่ต้องรีบนะครับผม โอเคเราติดเลย ฟุบเราเนี่ยเอาแท้งก่อนครับผมเราเอาตัวใกล้ๆก่อน เนี่ยโอเคแท้งตาอ่าโอเคเดี๋ยวอันนี้ผม flick เล่นต่อเลยนะผมอันนี้ผมไม่รู้ไงว่าเขามี flick ไหมแต่ก็โอเค ยังตามทันอยู่นะครับผมน่าจะตายนะ เรียบร้อยครับผม เห็นไหม damage แรงมากเลยนะครับ สำหรับตัว Lorion นะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากด้วยตัวหนึ่งนะครับ โอ้จังหวะนี้เนี่ยโหเห็นไหม นี่คือโดนตอดเกือบตายนะครับผม carry เห็นไหม โดน skill สองแล้วก็ skill หนึ่ง นี่แค่ skill สองกับ skill หนึ่งนะ carry ก็คือเกือบตายเลยนะครับ โอเคได้ tower ถือว่าคุ้มแล้วนะ โอเคเดี๋ยวอันนี้อ่าอันนี้ผมกะจะลองเล่นตรงกลางนะแต่ดูทรงไม่น่าเล่นเท่าไหร่เดี๋ยวไปเล่นข้างบนดีกว่านะครับ เนี่ยข้างบนเดี๋ยวเรารอนะ ฟุบเราเข้าพุ่มก่อนนะโอเคแล้วเราก็เนี่ย skill ไป แหมแต่เหมือนไอ้นี่เขารู้นะครับผม carry เขารู้นะ เดี๋ยวจังหวะนี้เราต้องถอยแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มี ulti เล่นแล้ว จังหวะนี้อู้ มูลาดหายไปเลยนะผมโดน โดน mage ชุดหนึ่งนะครับเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องรีบเล่นก็ได้จังหวะนี้ก็แค่แบบเนี่ยใช้ skill สองต่อไปก็พอนะครับ เรา cooldown ulti มานะแล้วเราค่อยเล่นต่อนะครับ โอเคจังหวะนี้ผมต้องลงอุ้ยเจอพอดีเลย นี่ผมเรียกรวมนะ เดี๋ยวลงไปเคลียร์ล่างนะครับเนี่ยเห็นไหม วันนี้คือป่าเขาไม่กล้าเล่นกับผมนะ เนี่ย <laughs> เขาไม่กล้าแบบเนี่ยฝืนเคลียร์ creep เนี่ยไม่ค่อยกล้าเล่นกับผมแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาโดนผมเนี่ยยังไงก็ตายครับผม โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับกลางนะ โอเคเกมนี้ผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่ต้องไม่ได้ใช้ Arctic Orb ไวนะครับ ก็เดี๋ยวออกเป็นเวทไปก่อนนะโอเคนี้ ulti ไปเลย Q ไปปุ๊บแหม่แม่โอ้โห อ่าลัมเบอร์ ลัมเบอร์ ulti กับล้างให้เลยนะครับผม ถือว่าต้องจ่ายจ่ายหมดเลยนะ เพื่อให้ mage เขารอดนะครับ ถ้าเกิดเมื่อกี้อ่าลัมเบอร์ไม่กดล้างน่าจะตายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ flicker มาเอ้ยได้ล้างเขาแล้วก็ได้ ulti เขามา ถือว่าคุ้มนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่รู้ว่าได้อ่า flicker mage เขาไหมนะครับผม จังหวะนี้อ่าโดนสวน อุ้ยอ่าเรียบร้อยอืมโดนผลักออกนะ เมื่อกี้อยากจะ skill สองเข้าไปนั่นน่ะ อ่ะแล้วก็ระวัง mage ดีๆด้วยนะครับ เวลาเล่นนะ ยอดเนี่ยครับผมเล่น Lorion ก็จะเล่นแบบ mage ทั่วไปเลยนะ จะเป็น mage ที่โซนจากระยะไกลซะส่วนใหญ่ โอเคเนี่ยเราก็ต่อเนี่ย ถ้าเกิดเราเนี่ยเห็นไหมเราจะต่อเราก็สามารถใช้ skill แบบเมื่อกี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องกระโดดเข้าตัวไปคุกวงในนะครับ อ่าแล้วก็รอ creep มา เนี่ยแล้วก็กด creep แหละ แล้วเราก็ต่ออย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ ง่ายไหม ตัวมันเล่นค่อนข้างง่ายนะ แต่แต่เวลาใช้ ulti ก็ควรจะแบบ รู้จังหวะดีๆนะครับผม จังหวะว่าควรจะใช้ตอนไหนหรือว่าใช้ดักอะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวเรารอเล่นต่อนะ น่าจะเล่นได้อยู่นะ อู้เจ็บนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึง อันนี้อ่าเหมือน creep จะไม่ค่อยอ่าเรา skill สองพอนะ เนี่ยต่อแค่นี้พอครับผม ว่าเขาเป็นแทงนะ เราใช้ ulti ไปกับเขาไม่ค่อยคุ้มอยู่แล้วนะครับผม เอาแค่ตอดพอนะครับ ยกเว้นจะเล่นนี่โอ้ยจังหวะนี้เดี๋ยวรอครับผม รอเขาขึ้นนะ โอเคขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรา ulti แล้วผม ยกเรียบร้อยยกสองนะ โอ้โห ยกสองสยองขวัญนะครับ อันนี้กะจะ flick นะ แต่ไม่ยังไงก็ถึงนะผม โอเคไม่ต้อง flick ก็ได้นะครับ เผื่อเก็บไว้ใช้ flick ตอนอื่นดีกว่านะ โอเค จังหวะนี้บน creep เข้านะ มูหลาดกำลังไปตีอยู่นะครับผม โอเค เราขึ้นไปช่วยบนดีกว่า อุ้ย โอ้ เรียบร้อยตายครับผม อุ้ย จังหวะนี้ไอ้นี่เขามา เนี่ยเรา skill ไปเลย เรา flick ตามแล้วผมเนี่ย เห็นไหมครับ เมื่อกี้เก็บ flick ไว้นะ อันนี้ก็น่าจะจบได้นะ เพราะว่าเกมเราค่อนข้าง snowball นะครับผม ข้างไหลเลยนะ โอเค ตายหมดครับผมก็ตีป้อมไป โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะสำหรับ Lorion นะเป็น mage ตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะครับผมแล้วก็เก่งด้วยนะ แค่อาจจะต้องฝึกเล่นบ่อยๆนิดนึงนะในการใช้ ulti นะครับผม mage ที่แนะนำอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะบอกสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ